สวัสดีครับแฟนๆรายการ Food Diary by CP วันนี้ก็ยังคงอยู่เที่ยวที่เขตบางรักกับน้องโบวี่พิธีกรคนสวยของเราอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับจากสัปดาห์ที่แล้วที่น้องโบวี่พาเราเที่ยวชมชิมซอยเจริญกรุง สี่สิบสาม ทั้งร้านกาแฟโบราณที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานกับร้านลิมหยูฮงและก็เที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกที่เป็นการบอกถึงความเป็นอยู่ของคนชั้นกลางในสมัยเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ และในวันนี้น้องโบวี่ก็จะพาเราไปเที่ยวกันต่อครับรับรองว่าสนุกไม่แพ้ครั้งที่แล้วแน่นอน
ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่เจริญกรุงซอย สี่สิบสาม นะคะ และแถวนี้นะคะยังมีอีกสถานที่หนึ่งค่ะ ที่ขึ้นชื่อมากๆเลย นั่นก็คือร้านบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสูตรกวางตุ้งนิวเฮงกี่ค่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่าถ้ามาแถวนี้นะคะแล้วไม่ได้แวะไปชิมที่ร้านนี้นะคะ ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ ไม่รู้ว่าจะเด็ดจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันค่ะ
ร้านนิวเฮงกี่ที่น้องโบวี่พาเรามาชิมนะครับก็เป็นร้านอาหารจีนกวางตุ้งที่อยู่คู่ซอยเจริญกรุง สี่สิบสาม มาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบเจ็ด ปีแหมแค่รู้ว่าอยู่มานานขนาดนี้นะครับก็ชักอยากจะรู้แล้วสิครับว่าเมนูเด็ดที่ใครมาแล้วไม่พลาดต้องสั่งนั้นมีอะไรบ้างครับ
นี่ค่ะอาม่ากำลังลวกเส้นอยู่เลยค่ะ โอ้โหลีลาการลวกเส้น <laughs> อาม่าค่ะได้ยินว่าเส้นบะหมี่ที่นี่นี่คือแบบทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำ
ทำเองค่ะ
มีแบบกลวิธีสูตรเด็ดยังไงบ้างคะม้า
ใช่ มีสูตรของอากงตั้งแต่สมัยอากงแล้วค่ะตั้งแต่ปู่อะ
ค่ะ
ปู่เขาสอนไว้แล้วว่าทำยังไงยังไงนะแล้วเราก็ตามปู่เขาบอกคนอื่นก็ลวกไม่เป็นนะ
ค่ะ แล้ว ค่ะ
<laughs> เพราะว่าลูกน้องก็ยังไงก็ลวกยังไงก็สู้เราทำไม่ได้
เออมันต้องมี
เพราะเราทำมาตั้งห้าสิบปีแล้วอ่ะ
แบบคือการลวกมันก็ต้องมีกรรมวิธีในการลวกนะคะ เพื่อให้ได้เส้นที่พอดีไม่แฉะเกินไปนะคะ
ใช่ใช่ นี่ไง อ่าแล้วเราต้องใช้ตามองด้วยว่าเออมันจะสุกไหมบางคนมันลวกไม่เป็นมันใส่ลงไปเอาขึ้นแล้วข้างในมันจะยังไม่สุกเป็นขาวค่ะ
อืม เอ่อแต่ว่าความพิเศษของเส้นที่เนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะม้า
ใช่ต่างป่าเพราะว่าใส่ไข่เยอะแล้วก็ใช้แป้งอย่างดี ค่ะ
อ๋อ
ถ้าธรรมดาใช้แป้งที่ไม่ดีนี่นะจะมีจะไม่สวย
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยบูวี่ขอจองจานนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปชิมก่อนนะคะ
เอาเอาเลย
แค่เห็นหน้าตาบะหมี่แห้งปูหมูแดงก็น่าทานจนอดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับด้วยเส้นที่มีเคล็ดลับเฉพาะบวกกับเนื้อปูและก็หมูแดงที่เนื้อเน้นๆเมื่อนำทั้งสามอย่างนี้มารวมอยู่ในถ้วยเดียวกันนะครับคนที่จะให้คำตอบเรื่องรสชาติได้ดีที่สุดนั้นก็เป็นใครไม่ได้ครับนอกจากพิธีกรคนสวยของเราเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะน้องโบวี่อร่อยหรือเปล่าครับบอกคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ การทานอาหารจีนกวางตุ้งเนี่ยมันต้องทานคู่กับนี่ค่ะ น้ำเก๊กฮวยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ รับประกันได้ว่าเป็นเก๊กฮวยของแท้เพราะว่าเขาต้มเองค่ะ หอมหวานอร่อย
แต่นอกจากบะหมี่ที่เรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังมีอาหารจีนกวางตุ้งแท้ๆอีกเพียบเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราตามน้องโบวี่ไปชิมกันต่อเลยครับ
ที่นี่นอกจากบะหมี่ยังมีอาหารอีกหลากหลายเมนูเลยนะคะ และตอนนี้โบวี่ก็อยู่กับอาแปะเจ้าของร้านนะคะ แปะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แปะหาโบวี่ได้ยินว่าร้านนี้ขึ้นชื่อลือชามากว่าเก่าแก่มีมานานแล้วไอ้ที่ว่าเก่าแก่เนี่ยคือมานานแค่ไหนคะ
อ่า ป้าป้าอายุสั้น
ค่ะ
ผมจะต้องมาช่วยเขาตอนอายุสิบเจ็ดแล้วก็สืบทอดมาตอนนี้เจ็ดสิบสอง
โอ้โห ช่วยบวกลบให้ที
ห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ดปี
อาหารกวางตุ้งเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสุดทีละจานนะก็ต้องหัดแบบทำได้ทุกขนาดแปะทำตามวิธีที่เคยไปหัดงานอยู่ห้อยเทียนเหลาเขาไม่จำเฉพาะว่าสูตรนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
อ่าเขาจะมีกำหนดของของเขาเลยว่า ผัดยังไง
อ๋อ
แล้วก็ทอดยังไงคือก่อนที่เราจะมาทำจานสองจานนี่นะ เราจะต้องอตามระบบเขาแล้วอาหารเขาชื่ออะไรเราก็ต้องรู้ว่าไอ้นี่ต้องทำยังไง
อืม
อ่า
ก็คือเหมือนคล้ายๆกับไปฝึกพื้นฐาน
อ่า อ่าพื้น
วิธีการทำ
พื้นฐานเมื่อเรา
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราก็เอามาปรับปรุงเพิ่มเติมทำให้กลายเป็นสูตรของตัวเองซึ่งเมนูอาหารทุกทุกเอ่อทุกทุกอย่างในร้านนี้เป็นสูตรกวางตุ้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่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  อ่า ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แล้วแล้ว
นะ
เมนูไหนที่แบบคนนิยมสั่งมากที่สุด
นี่แหละสี่อย่าง
สี่เมนูตรงหน้านี้มันมีอะไรบ้างคะแปะ
อ่า อาหารกินนะอ่ากินจากจืดก่อน
ถ้ากินจากจืดก่อน ก็ต้องเริ่มจาก
อ่า อ่าอันนี้
อันนี้ก่อน
ลูกชิ้นกุ้งคะน้า
จานต่อมาก็น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือ
กุ้งพริกเผาอันนี้ผมคิดออกมาเองปลาหม้อดินปกติก็จะใช้หม้อดินแต่เมืองไทยมันหม้อดินต้มทีนึงก็แตกแล้วหมูทอดผัดเปรี้ยวหวาน
หมูทอดผัดเปรี้ยวหวาน
อ่า
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาแปะมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ อ่า
ที่อุตส่าห์แบบว่าให้โบได้ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้โบขอตัว ทานต่ออีกสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ไม่รบกวนอาแปะแล้วค่ะ
ตามสบาย
และถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาทานอาหารที่ร้านนิวเฮงกี่ก็มาได้ที่ซอยเจริญกรุง สี่สิบสาม นะครับ ร้านนี้เขาเปิด สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่มทุกวันเลยครับ รับรองเรื่องรสชาตินั้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน